กลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆไม่รู้จะทำอะไร หันไปหันมาเก็บแอปเปิลดีกว่า แล้วก็เดินมาเก็บแอปเปิล อืม เลือกลูกสวยๆ อันนี้คือหล่นต้องทิ้งไปก็ทิ้งกันไป มาหลังบ้านก็มาเก็บ อันนี้เรียกอะไรล่ะ มะเขือเทศ มีไม่กี่ลูกหรอก อันนี้ก็พริก เอาลูกเดียวพอเดี๋ยวแสบก้น เมื่อเครื่องทุกอย่างเตรียมพร้อม เอาละเราจะทำส้มตำแอปเปิลกัน เอาแบบฉบับของคน ที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยทำกับข้าว คือทำกับข้าวไม่เป็นนะนะ ก็ ทำมันง่ายๆนี่แหละ ก็ขูดแอปเปิลไป ขูด อันนี้อะไรอ่ะ แครอทเนาะ เออ ขูดแครอทไป อย่างว่าแหละ ไม่ค่อยได้ทำกับข้าว ก็เลยบางทีก็เรียกไม่ถูก อ่ะ ขูดไป ขูดเสร็จ ก็เอามารวมกัน อันนี้ก็ตำเครื่อง ก็ง่ายๆอีก น้ำพริก ไม่ใช่ น้ำปลาร้าสองช้อน มะนาว บีบเข้าไป บีบมะนาวก็ไม่เป็นเนาะ ดูท่าบีบมะนาวสิ ไม่ได้เรื่อง แต่ก็ทำไปอะแหละ ทำออกมาแล้วอร่อยนะ เพราะเคยทำ แต่วันนี้ก็จะทำวิดีโอไว้ จะได้จำได้ว่าทำอะไรบ้าง ไปบ้าง ใส่น้ำปลานิดหน่อย เพราะว่าไม่ชอบเค็ม พริกเม็ดเดียวนะ เพราะว่าพริกเม็ดเดียวก็ทำให้ท้องเสียแล้ว เป็นคนกินเผ็ดไม่ได้เนาะ อืม ตำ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 ไป อร่อยแล้วล่ะ คาดว่าก็เอามาผสม คลุกเคล้ากันไปแบบง่ายๆ คลุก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  เสร็จละ เดี๋ยวไว้ชิมทีเดียว ตอนนี้ก็ รอ เพราะว่าจะมีไข่ต้มอีกลูกหนึ่งนะ เพื่อเพิ่มโปรตีนในอาหารมื้อนี้ ช่วงที่รอไข่ต้ม แล้วก็พอไข่ต้มสุกแล้วก็ แบ่งไข่ต้ม แล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว อาหารมื้อนี้ไม่มีน้ำตาลทรายนะคะ ไม่ใส่เลย เป็นอาหารสุขภาพจริงๆ